กินไข่ดิบจะช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ กินไข่ต้มจะช่วยลดน้ำหนัก กินไข่แล้วทำให้ผมร่วง เรื่องไหนจริง เรื่องไหนหลอก เรื่องของไข่มีหลายความเชื่อที่เขาแชร์กัน วันนี้เราจะมาดูกันว่าเรื่องไหนจริง เรื่องไหนหลอก เรามาเริ่มจากความเชื่อที่หนึ่งนะคะ กินไข่ดิบจะช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ อันนี้ไม่จริงเลยค่ะ เพราะถ้ามันจริงเนี่ยเชื่อว่าไข่คงขาดตลาดแน่นอน หลายๆครั้งในละครนะคะเราก็จะเห็นว่าไข่เนี่ยจะกลายเป็นเหมือนกับอาหารโดป จริงๆแล้วต้องบอกว่าไข่เองอะค่ะมันก็เป็นแค่แหล่งโปรตีนที่จะช่วยดูดซึมง่ายไม่มีไขมันนะคะดังนั้นเวลาที่เรามีกิจกรรมทางกายใดๆก็ตามค่ะแล้วมีการบาดเจ็บของร่างกายหรือกล้ามเนื้อการได้โปรตีนเข้าไปมันเป็นการฟื้นฟูเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวไข่เองเนี่ยไม่ได้ช่วยในเรื่องของการเพิ่มสมรรถภาพทางเพศแต่ว่าจะช่วยในการฟื้นฟูร่างกายจากกิจกรรมต่างๆทั้งหมดเรามาดูความเชื่อต่อไปนะคะเขาบอกว่าถ้าเรากินไข่ต้มจะช่วยลดน้ำหนักอันนี้จริงค่ะ ถ้าสมมุติเราเปรียบเทียบกับว่าระหว่างการกินไข่ต้มกับกินไข่เจียวแน่นอนการเติมน้ำมันลงไปในไข่จะทำให้แคลอรี่เยอะขึ้นแล้วก็ทำให้อ้วนง่ายขึ้นไข่ต้มจะมีโปรตีนเยอะแล้วทำให้เราอิ่มง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นแหล่งโปรตีนราคาถูกมีประโยชน์แล้วก็สามารถที่จะช่วยลดน้ำหนักได้เนื่องจากแคลอรี่ต่ำค่ะมาดูที่ความเชื่อสุดท้ายกันนะคะเขาบอกว่ากินไข่แล้วทำให้ผมร่วงอันนี้มีส่วนจริงนะคะ แต่ว่าจะต้องเป็นคนที่กินไข่ขาวดิบค่ะเพราะว่าในไข่ขาวดิบเนี่ยมันจะมีสารเคมีตัวหนึ่งชื่ออเวอร์ดินแล้วตัวนี้ค่ะกินเข้าไปเยอะๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันจะไปยับยั้งการดูดซึมของวิตามินโดยเฉพาะที่ชื่อว่าไบโอตินถ้าเราขาดไบโอตินนะคะจะทำให้ผมร่วงได้เพราะฉะนั้นกินไข่โดยทั่วไปไม่มีปัญหาปัญหาที่จะเกิดขึ้นเฉพาะในคนที่กินไข่ขาวดิบปริมาณมากและเป็นระยะเวลายาวนานค่ะงั้นเรามาสรุปกันนะคะว่าเราจะกินเจ้านี่ไข่ยังไงเพื่อจะให้ได้ประโยชน์อันแรกถามว่าในกรณีของไข่เนี่ยค่ะมันจะมีทั้งไข่แดงและไข่ขาวใช่ไหมคะหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะกินไข่ได้วันละกี่ฟองโดยทั่วไปเราจะแนะนำว่าทั่วๆไปเลยนะคะเราสามารถจะกินไข่ได้วันละฟองทั้งไข่แดงและไข่ขาวจะมีข้อควรระวังยังไงบ้างในคนที่มีคอเลสเตอรอลในเลือดสูงนะคะแล้วยังไม่ได้ทานยาเลยต้องการที่จะควบคุมอาหารในบางครั้งเนี่ยการกินไข่แดงปริมาณมากเนี่ยอาจจะทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดสูงได้ตรงนี้เราอาจจะลดลงมานะคะเหลือสักประมาณสามฟองต่อสัปดาห์อันที่สองค่ะถ้าใครแพ้ไข่อันนี้ห้ามกินอยู่แล้วอันนี้ต้องทราบแล้วสุดท้ายเวลาถามว่าเวลาเราจะกินไข่เราจะกินยังไงดีจริงๆเราควรจะทำให้สุกค่ะในไข่ดิบเนี่ยมันอาจจะมีการปนเปื้อนของแบคทีเรียบางตัวแล้วทำให้เกิดโรคขึ้นมาได้เท่านี้นะคะก็คงจะทำให้ทุกท่านเนี่ยเข้าใจในเรื่องของการกินไข่เลือกกินให้มีประโยชน์กับร่างกายมากที่สุดค่ะ